สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม The Moon และวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่าโทเทม เคลลี่เป็นสาวน้อยวัย 17 ปี ที่อาศัยอยู่กับเจมส์ผู้ที่เป็นพ่อ และก็แอบบี้น้องสาวของเธอ โดยที่เคลลี่นั้นจะดูแลทุกอย่างในบ้านแทนแม่ที่ล่วงลับไปจนกระทั่งในเช้าวันหนึ่ง ระหว่างที่ทุกคนเนี่ยกำลังทานมื้อเช้าด้วยกัน เคลลี่ก็ได้ยินจากปากของพ่อว่าโรบินซึ่งก็เป็นแฟนใหม่ของเขาเนี่ยกำลังจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันในอีกหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งตัวของเธอเนี่ยก็ไม่อยากยอมรับโรบินสักเท่าไหร่นัก แต่ก็ไม่สามารถจะขัดใจพ่อได้ หลังจากนั้นเจมส์ก็ได้ไปคุยกับโรบินโดยบอกว่าเคลลี่นั้นตื่นเต้นและก็ยินดีจะต้อนรับเธอเป็นสมาชิกใหม่ภายในครอบครัว เพื่อจะให้โรบินเนี่ยคลายความกังวล พอตกกลางคืนเคลลี่ก็เอาแต่พะวงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นจนนอนไม่หลับทันใดนั้นเธอเนี่ยก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องนอนของแอบบี้ เมื่อเข้าไปด้านในเธอก็พบว่าน้องสาวเนี่ยกำลังพูดคุยกับกำแพงที่ว่างเปล่าอยู่ เคลลี่เนี่ยก็เลยพาแอบบี้กลับไปนอน และก็คอยกล่อมน้องจนหลับไป เมื่อเวลาผ่านไปโรบินก็ได้ย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ภายในบ้าน ซึ่งเคลลี่กับแอบบี้นั้นก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นทำให้เธอเนี่ยรู้สึกดีใจมาก และการเข้ามาของโรบินนั้นก็ทำให้เจมส์ต้องเอาสิ่งของทุกอย่างของภรรยาผู้ล่วงลับนะออกมาจากห้องนอนของเขาด้วย และเมื่อแอบบี้ได้เห็นอย่างนั้นเธอก็รู้สึกเศร้าที่แม่ของเธอน่ะอาจถูกลืมเลือนไป เจมส์ก็เลยบอกให้ลูกสาวทั้งสองคนน่ะเอาของพวกนั้นไปไว้ในห้องของตัวเองแทน หลังจากที่เคลลี่นำสิ่งของของแม่กลับเข้าไปในห้องนอนของตัวเองแล้ว เธอก็ได้เจอกับสร้อยคอเก่าๆและก็รูปคู่ของเธอกับแม่ เด็กสาวก็เลยเอ่ยคำมั่นสัญญาว่าจะปกป้องดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ตาม จากนั้นเคลลี่ก็กลับไปห้องนั่งเล่นเพื่อใช้คำแนะนำกับโรบิน เรื่องของการดูแลแอบบี้ ซึ่งโรบินนั้นก็ปฏิเสธเพราะคิดว่ามันคือคำเหน็บแนมมากกว่ายื่นมือมาช่วย และก็ในช่วงเย็นที่โรบินกับเคลลี่เนี่ยกำลังช่วยกันเตรียมมื้อค่ำทั้งคู่ก็เห็นว่าแอบบี้เนี่ยกำลังนั่งหันหลัง แล้วก็พูดคุยคนเดียวอยู่ เมื่อเคลลี่เอ่ยถามแอบบี้เนี่ยก็หันหน้ามามองช้าๆ ก่อนจะกลับไปนั่งคุยคนเดียวเหมือนเดิม สองสาวก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นพฤติกรรมปกติของเด็กในช่วงวัยนี้ เมื่อถึงอาหารค่ำโรบินก็เผลอโรยงาบนสเต็กของเคลลี่โดยที่ไม่บอกทำให้เธอเนี่ยโกรธมากและก็จงใจกระแทกแก้วแรงๆ ระหว่างที่ดื่มฉลองกันจนโรบินน่ะโดนแก้วบาด ในช่วงดึกที่เคลลี่เนี่ยเข้านอน เธอก็สังเกตเห็นเงาบางอย่างจากนอกห้องก็เลยไปดู ปรากฏว่าเป็นท็อดแฟนหนุ่มของเธอ ที่พยายามจะแอบเข้ามาทางหน้าต่าง เธอก็เลยช่วยเขาเนี่ยเข้ามา และทั้งคู่เนี่ยก็เล่นด้วยกันในห้องนอน ซึ่งเคลลี่เนี่ยก็บอกกับท็อดว่าเธอไม่อยากจะเร่งพัฒนาความสัมพันธ์ในตอนนี้ เพราะเรื่องในครอบครัวนั้นสำคัญกับเธอมากกว่า ในขณะเดียวกันโรบินก็ระบายกับเจมส์ว่าเธอรู้สึกแย่ที่ไปยุ่งกับจานอาหารของเคลลี่จนทำให้ทุกอย่างแย่ลง ส่วนทางฝั่งของแอบบี้ที่นอนอยู่ในห้องนั้นก็ตื่นขึ้นมา เมื่อรู้สึกถึงแรงสะเทือนภายในห้อง และจากนั้นหน้าต่างก็เปิดออกอย่างแรงทำให้เด็กสาวเนี่ยกรี๊ดดังลั่น เคลลี่กับเจมส์เนี่ยก็รีบวิ่งมาดู และสุดท้ายเจมส์ก็บอกกับเด็กๆว่าที่หน้าต่างเปิดนั้นก็เป็นเพราะว่ากระแสลมมันแรง และเมื่อเขานั้นสังเกตเห็นท็อดที่ยืนแอบอยู่ตรงมุมห้องมาตลอด เขาก็รีบไล่เด็กหนุ่มคนนั้นออกไปจากบ้าน ขณะเดียวกันโรบินที่ยืนสังเกตการณ์อยู่นอกห้องนั้นก็เลยไปเห็นว่าถ้วยรางวัลในห้องของเคลลี่นั้นขยับได้ แต่ว่าเธอก็ไม่เก็บมาคิดอะไรมาก เช้าวันรุ่งขึ้นระหว่างที่โรบินเนี่ยกำลังเตรียมมื้อเช้าให้กับคนในบ้าน เคลลี่เนี่ยก็เข้ามาขวางไว้ เพราะปกติแล้วนี่เป็นหน้าที่ของเธอ ก่อนจะหยุดชะงักไปเมื่อได้ยินแอบบี้บอกว่าเธอชอบมื้อเช้าของโรบินมากกว่า และจากนั้นทั้งสามก็นั่งกินมื้อเช้าด้วยกัน ตอนนั้นแอบบี้เนี่ยก็พูดกับโรบินว่าคนที่เปิดปิดหน้าต่างก็คือแม่ของเธอเอง เคลลี่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยรีบบอกว่าแม่ของเธอน่ะตายไปแล้ว และในบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้มีผีอะไร ในช่วงบ่ายเคลลี่กับแอบบี้นั้นก็ไปช่วยโรบินเปิดร้านขายของมือสองตามคำขอของพ่อที่อยากให้เด็กๆเนี่ยใช้เวลากับโรบินมากขึ้น ซึ่งที่นั่นปู่ของพวกเธอก็มาช่วยด้วยอีกแรงหนึ่ง ขณะที่โรบินเนี่ยหยิบดูของในกล่อง เธอก็คว้าสร้อยคอของแม่เคลลี่เนี่ยขึ้นมาทำให้เธอเนี่ยรีบแย่งมันคืนมาทันที และก็สวมไว้ที่คอของตัวเองตามคำแนะนำของคุณตา ก่อนจะถอดเก็บไว้ในลิ้นชักทันทีที่มาถึงบ้าน พอมาถึงวันใหม่ เคลลี่ก็ได้รับข้อความจากครูที่โรงเรียนแอบบี้ให้ไปรับเด็กกลับบ้าน แต่เมื่อเคลลี่เนี่ยไปถึงคุณครูเนี่ยก็แจ้งว่าโรบินมารับแอบบี้กลับไปแล้วทำให้เคลลี่รู้สึกโกรธมากที่โรบินน่ะมาแย่งหน้าที่ทุกอย่างของเธอไป ขณะเดียวกันโรบินก็ได้ปลอบใจแอบบี้ที่เพิ่งถูกกลั่นแกล้งมาทำให้เด็กน้อยรู้สึกสบายใจกับแม่คนใหม่มากขึ้น ก็เลยได้มอบกล่องใบหนึ่งให้กับโรบิน ซึ่งภายในนั้นก็มีภาพถ่ายและก็เส้นผมของแม่เธออยู่ โรบินก็บอกกับแอบบี้ว่าเธอไม่อยากเข้ามาในบ้านหลังนี้เพื่อทดแทนแม่ของเด็กๆ และก็ไม่อยากจะให้สองพี่น้องน่ะลืมเลือนแม่ของพวกเธอด้วย และเมื่อได้ยินแบบนั้นแอบบี้ในการไปมองมุมห้องที่ว่างเปล่าของเธอ และเมื่อเคลลี่กลับมาถึง เธอเนี่ยก็เผลอโวยวายกับโรบินเรื่องที่หยิบกล่องนั้นออกมา แต่ว่าสุดท้ายโรบินก็พูดให้เคลลี่เนี่ยใจเย็นลงได้ เมื่อถึงเวลาเข้านอน โรบินก็พูดคุยกับเจมส์จนรู้ว่าเมียเก่าของเขาตายไป เพราะความรู้สึกผิดที่เธอคิดว่าเขาน่ะนอกใจ ขณะเดียวกันแอบบี้ที่กำลังหลับอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงเปิดประตู และก็รู้สึกถึงสัมผัสที่มาลูบแผ่นหลังของเธอทำให้เด็กน้อยคิดว่าเป็นเคลลี่ แต่เมื่อตื่นขึ้นมาเธอก็ไม่เจอใครในห้อง ดวงตาน้อยๆเนี่ยก็มองไปยังมุมห้องที่ว่างเปล่า ก่อนจะเปล่งเสียงเรียกแม่ ส่วนทางฝั่งของเคลลี่เนี่ยก็หลับไม่ลง เพราะเธอเห็นสิ่งแปลกประหลาดบางอย่างวางอยู่ในห้อง เด็กสาวก็เลยตัดสินใจใช้ผ้าคลุมมันไว้ ก่อนจะข่มตานอนอีกครั้งหนึ่ง แต่แล้วเธอกลับได้ยินเสียงบางอย่างออกมาจากลิ้นชัก ที่เธอน่ะเก็บสร้อยคอของแม่ไว้ แล้วเสียงมันก็ดังมากขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าสร้อยคอนั้นกำลังขอร้องให้ปลดปล่อยมัน เธอก็เลยหยิบสร้อยคอขึ้นมาและก็เดินออกมานอกห้อง ระหว่างที่กำลังเดิน เธอก็เริ่มได้ยินเสียงพูดคุยของใครบางคนทำให้เธอเนี่ยพยายามเดินตามเสียงไปจนกระทั่งแมวของเธอเนี่ยกระโดดออกมาทำให้เธอตกใจ และก็เผลอทำสร้อยน่ะหลุดมือ เมื่อเธอก้มไปหยิบก็มีเงามืดเดินวนเวียนอยู่ข้างหลัง โดยที่เธอเนี่ยไม่ทันรู้ตัว และทันใดนั้นเคลลี่เนี่ยก็พบว่าเมื่อเธอขยับสร้อยคอไปมา มันก็ทำให้หนังสือที่วางอยู่บนโต๊ะห้องนั่งเล่นนั้นขยับตามไปด้วย ก่อนที่พ่อของเธอจะเดินมาเจอ เขาเนี่ยก็เลยไปตรวจเช็คประตูหน้าต่างทุกบาน ก่อนที่สองพ่อลูกเนี่ยจะแยกย้ายกันไปนอน เมื่อถึงเช้าวันใหม่ เคลลี่เนี่ยก็ตัดสินใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับทอดฟังด้วยความกังวล พอตกกลางคืน เคลลี่เนี่ยก็ไม่ย่อท้อที่จะออกมาสำรวจนอกห้องนอน จนมาหยุดอยู่ที่ห้องหนึ่งซึ่งแมวของเธอเนี่ยก็เดินวนเวียนแถวนั้น เคลลี่เนี่ยก็เลยเปิดประตูเข้าไปแล้วก็พบว่ามีใครบางคนเปิดประตูบานนี้ก่อนหน้าเธอ เพราะว่าลูกบิดมันเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ ระหว่างที่เธอกำลังสำรวจภายในห้องนั้น ประตูเสื้อผ้าที่อยู่ด้านหลังก็ค่อยๆเปิดออก ก่อนที่ถ้วยรางวัลซึ่งวางอยู่บนชั้นจะหล่นลงมาที่พื้น ในขณะที่เธอกำสร้อยข้อมือของเธอน่ะไว้แน่นทำให้เธอน่ะมั่นใจว่าเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้น จะต้องเกี่ยวกับสร้อยคอเส้นนี้อย่างแน่นอน จากนั้นเคลลี่เนี่ยก็กลับไปยังห้องนอนของตัวเอง ก่อนจะรู้สึกได้ว่ามีใครบางคนน่ะยืนอยู่หน้าประตู และเมื่อเปิดไปก็พบว่าเป็นแอบบี้นั่นเอง แอบบี้ได้บอกกับพี่สาวว่าตอนนี้วิญญาณของแม่ยังคงวนเวียนในบ้านอยู่เพราะไม่ชอบใจโรบิน และเมื่อได้ยินอย่างนั้นเคลลี่ก็บอกให้น้องสาวน่ะอยู่ห่างจากโรบินซะ แต่ระหว่างที่สองพี่น้องกำลังคุยกัน เจมส์และก็โรบินเนี่ยก็เดินเข้ามาในห้องเพราะเสียงรบกวนทำให้ทั้งสองคนเนี่ยตื่นขึ้นมา ซึ่งเจมส์ก็ตำหนิว่าทุกอย่างเป็นฝีมือของเคลลี่ที่จะบีบให้โรบินออกไปจากบ้าน แม้เคลลี่จะพยายามอธิบายเท่าไหร่พ่อของเธอเนี่ยก็ไม่ยอมฟังแม้แต่น้อย เมื่อถึงตอนเช้าขณะที่ทุกคนเนี่ยมานั่งรวมโต๊ะอาหารกันโรบินเนี่ยก็ถามขึ้นมาว่าการที่ถ้วยรางวัลของเคลลี่นั้นหล่นอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติก็ได้ แต่เป็นเพราะว่าชั้นวางรับน้ำหนักได้ไม่มากพอ เมื่อได้ยินอย่างนั้นเคลลี่เนี่ยก็โกรธมากจนลุกหนีไป ก่อนที่เจมส์จะพาลูกสาวคนเล็กเนี่ยออกไปด้วย ทิ้งให้โรบินนั่งอยู่ที่โต๊ะเพียงลำพัง และเมื่อเธอดื่มน้ำเข้าไปกลับรู้สึกเหมือนมีอะไรติดอยู่ในลำคอ ก็เลยพยายามใช้มือเนี่ยดึงออกจนพบว่ามันเป็นเส้นด้ายที่ยาวมากๆ ทางฝั่งของเคลลี่ที่ยังวิ่งแข่งในโรงเรียน สายตาของเธอเนี่ยก็เหลือบไปเห็นร่างกายที่ถูกห่อหุ้มด้วยพลาสติก และกำลังยืนจ้องมองเธออยู่บนอัฒจันทร์ทำให้เธอตกใจจนล้มลง พอตกกลางคืนเคลลี่ก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องวิญญาณในบ้านของเธออีกครั้งหนึ่ง โดยการใช้เครื่องมือตรวจจับความเคลื่อนไหวรอบๆตัวเธอ แต่แล้วมันกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เธอก็เลยโทรหาท็อดด้วยความท้อใจ ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าอาจต้องใช้แมวของเธอเป็นตัวช่วย เธอกลับไปนั่งที่เดิมพร้อมกับอุ้มแมวน่ะไว้กับตัว และไม่นานเครื่องตรวจจับความเคลื่อนไหวเนี่ยก็เริ่มตรวจจับอะไรบางอย่างได้ ในขณะที่แมวของเธอพยายามดิ้นหนีออกไป จากนั้นเคลลี่เนี่ยก็หยิบสร้อยคอขึ้นมา เพื่อจะเผามันทิ้งทำให้ภูตผีในบ้านเนี่ยโกรธหนักมาก จนผลักชั้นวางของให้หล่นมาทับร่างของแมวตัวน้อยต่อหน้าต่อตาของเด็กสาว ในตอนเช้าระหว่างที่เคลลี่เนี่ยกำลังนำร่างแมวไปฝัง พ่อของเธอก็เข้ามาถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เวลาที่เธอพูดถึงเรื่องผีแล้วพ่อของเธอเนี่ยก็ไม่ยอมเชื่อแม้แต่น้อย และเมื่อเธอพยายามจะอธิบายว่าผีตัวนั้นเนี่ยกำลังแกล้งเป็นแม่ และไปหลอกแอบบี้เพื่อทำร้ายเธอ เจมส์เนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเคลลี่กำลังมีปัญหาทางจิตใจ เพราะการจากไปของแม่ และการคุยกันระหว่างสองพ่อลูกเนี่ยก็สิ้นสุดลง ตอนกลางคืนขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังนอนหลับ โรบินก็ได้แอบเดินเข้าไปในห้องเก็บของ และก็หยิบแหวนของเล็กซี่ซึ่งเป็นเมียเก่าของเจมส์เนี่ยขึ้นมา ทันใดนั้นเจมส์เนี่ยก็เดินเข้ามาหาโรบินก่อนถูกเธอแทงเข้าอย่างจัง แต่สุดท้ายแล้วทั้งหมดนี่ก็เป็นเพียงแค่ความฝันของเคลลี่ที่หลับอยู่ และเมื่อเธอตื่นขึ้นมาเธอก็รีบออกมาจากห้องเรียน และก็เล่าให้กับทอดฟังเกี่ยวกับวัตถุที่เรียกว่าโทเทม ซึ่งก็เป็นวัตถุที่เชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์และโลกคนตาย ซึ่งเคลลี่เนี่ยก็คิดว่าสร้อยคอของแม่นั้นเป็นโทเทมที่ต้องหาทางกำจัดไป เพื่อจะไม่ให้ผีตัวไหนมาทำร้ายครอบครัวของเธอได้ และเมื่อเคลลี่กลับมาถึงบ้านและอาบน้ำในอ่างอาบน้ำ เธอเนี่ยก็พบว่าท่อของอ่างอาบน้ำนั้นดูเหมือนกับมีอะไรบางอย่างกีดขวางอยู่ ก็เลยพยายามจะล้วงมือเข้าไป และในคืนนั้นเคลลี่เนี่ยก็หยิบสร้อยคอขึ้นมา ก่อนจะวางมันไว้กับหมอนแล้วก็หลับไป แต่แล้วก็มีเสียงกระซิบบางอย่างดังมาจากช่องระบายอากาศทำให้เธอน่ะสะดุ้งตื่น เมื่อพยายามจะควานหาสร้อยคอที่อยู่ใต้หมอน เธอกลับพบว่ามันหายไปแล้ว ก็เลยรีบวิ่งไปห้องนอนของแอบบี้เพื่อจะถามหาสร้อยคอ เมื่อเห็นว่าถูกวางอยู่ในห้องของแอบบี้จริงๆ เธอเนี่ยก็หยิบมันขึ้นมาทันทีทำให้มีหมอกขาวเนี่ยปรากฏขึ้นเป็นรูปร่างของวิญญาณที่กำลังโกรธเคือง เคลลี่เนี่ยก็เลยขู่ว่าเธอจะทำลายสร้อยคอเส้นนี้ทิ้ง แต่ทันใดนั้นวิญญาณเนี่ยก็เริ่มทำร้ายแอบบี้ และก็พยายามจะลากเด็กน้อยเข้าไปในความมืดทำให้เคลลี่พยายามยื้อสุดชีวิต และสุดท้ายเจมส์ก็เข้ามาพอดี และก็อุ้มเธอไว้ในอ้อมแขนได้ ซึ่งวิญญาณรายนั้นก็หายไปทันทีเมื่อเจมส์เนี่ยเห็น จากนั้นเจมส์เนี่ยก็รีบโทรให้คุณตามาที่บ้านทันที และเมื่อคุณตาน่ะมาถึง เคลลี่ก็พาแอบบี้เนี่ยไปห้องนอนของเธอ และก็พบว่าทอดอยู่ที่นั่นพร้อมกับบอกว่าเขามีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับโทเทม ซึ่งโทเทมก็เป็นของรักของหวงของใครบางคนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ และคนคนนั้นเนี่ยก็ยังหวงอยู่ทั้งที่ตายไปแล้ว เมื่อรู้อย่างนั้นเคลลี่เนี่ยก็รีบออกไปหาโรบินที่อยู่นอกบ้าน แล้วก็โทษว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งแต่ที่โรบินเนี่ยก้าวเข้ามาในบ้านหลังนี้ เมื่อคุณปู่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็นึกดีใจที่เล็กซี่ลูกสาวของเขายังคงอยู่ในบ้าน ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปในบ้านอย่างเร็ว แต่เมื่อเข้าไปแล้วเขาเนี่ยกลับเริ่มรู้สึกหายใจลำบาก ในระหว่างที่ทุกคนให้ความสนใจกับคุณตา พวกเขาก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าแอบบี้เนี่ยหายไป เลยต้องแยกย้ายกันตามหา และเมื่อเคลลี่หาแอบบี้ไม่เจอ เธอก็เดินกลับมาหาคุณตา ที่กำลังจะพ่นยาแก้หอบหืดให้กับตัวเอง แต่ว่าเธอก็ยังยาพ่นออกมาจากมือของคุณตา และก็ฉีดมันไปในอากาศ พร้อมกับปล่อยให้คุณตานั้นดิ้นทุรนทุรายอยู่ที่พื้น ขณะเดียวกันโรบินเนี่ยก็พบแหวนของเล็กซี่ที่ซ่อนอยู่ในห้องของเคลลี่แล้ว เธอก็เลยหยิบออกมาเพื่อจะเผชิญหน้ากับเคลลี่ที่ซ่อนแหวนของแม่เธอไว้ตลอดเวลาทำให้พ่อของเธอเนี่ยเข้าใจผิดว่าถูกนอกใจมาตลอด แต่ว่าเคลลี่เนี่ยก็ไม่รู้สึกอะไรเลย แถมก็ยังผลักโรบินไปในอ่างอาบน้ำด้วย และก็ตีหัวเธอจนเธอสลบ พร้อมกับที่ตัวของเธอเนี่ยจมไปในอ่างที่มีน้ำอยู่เต็ม และเมื่อเคลลี่มั่นใจว่าโรบินน่ะจะไม่ตื่นขึ้นมาแล้ว เธอก็แสร้งสติแตกและก็เดินไปหาท็อดเพื่อจะบอกว่าวัตถุประหลาดนั้นทำร้ายคุณตาและก็โรบิน แต่ว่าเธอนั้นน่ะก็ห้ามไม่ให้เขาไปข้างนอก และก็ใช้ถ้วยรางวัลทุ่มหัวแฟนหนุ่มจนเขาสลบ จากนั้นเคลลี่เนี่ยก็พาแอบบี้ออกมาจากที่ซ่อนลับๆ และก็พากันวิ่งไปหาเจมส์แต่ว่าระหว่างนั้นเจมส์กลับมองเห็นท็อดที่นอนจมกองเลือดอยู่ ก็เลยเค้นถามความจริงจากเคลลี่ ซึ่งเคลลี่เนี่ยก็ยังคงอ้างว่าวิญญาณของแม่เนี่ยเป็นคนทำทุกอย่าง แต่แล้วแอบบี้ก็เอ่ยขึ้นมาว่าที่แท้จริงแล้วเคลลี่เนี่ยก็เป็นคนพาตัวเธอไปซ่อน และก็ทำเรื่องพวกนี้ทั้งหมดทำให้เจมส์เนี่ยเริ่มเคลือบแคลงใจในตัวของลูกสาว และก็รีบตามหาโรบิน แต่ว่าเคลลี่เนี่ยก็ขัดขวางเขาโดยการตีหัวให้ล้มลง และก็มัดเขาไว้กับเก้าอี้ เมื่อเจมส์ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เห็นว่าเคลลี่กำลังพยายามทำลายสร้อยคอของแม่ต่อหน้าต่อตาเขาทันใดนั้นวิญญาณของเล็กซี่ก็เข้ามาขวางเคลลี่ โดยใช้รูปลักษณ์เหมือนกับโรบิน และก็บอกความจริงกับเจมส์ว่าที่แท้จริงแล้วเคลลี่เป็นคนทำให้เธอตาย ระหว่างนั้นเคลลี่เนี่ยก็สารภาพกับเจมส์ว่าที่เธอทำลงไปก็เพราะว่าเธอรักเขาในเชิงชู้สาวไม่ใช่พ่อลูก และโรบินตัวจริงเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมา ก่อนจะเข้ามาปกป้องแอบบี้ เคลลี่เนี่ยก็เลยวิงวอนกับเจมส์เพื่อจะให้เขาเนี่ยอยู่กับเธอเหมือนเดิม แต่ว่าเจมส์ก็ปฏิเสธ เคลลี่เนี่ยก็เลยเขวี้ยงกรอบรูปจนแตก และก็ใช้เศษแก้วน่ะไล่แทงโรบิน เคลลี่ก็เลยหันไปมองเจมส์แล้วก็ร้องไห้ และเมื่อเธอหันไปหาโรบินอีกครั้งหนึ่ง เธอน่ะกลับต้องตกใจเพราะมองเห็นวิญญาณของแม่ที่มีใบหน้าที่อัปลักษณ์ทำให้เธอน่ะล้มลง และก็ตายไปเพราะว่าถูกเศษแก้วในมือตัวเองแทง หลังจากเรื่องราวประหลาดเหล่านั้นจบลง เจมส์โรบิน และก็แอบบี้นั้นก็ได้อาศัยอยู่ในรถบ้าน และก็เดินทางไปทุกที่ที่พวกเขาอยากจะไป แต่วันหนึ่งโรบินก็ยังคงเห็นแอบบี้พูดคนเดียวอยู่เหมือนเดิม แต่เมื่อถามแล้วแอบบี้เนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไร โรบินเนี่ยก็เลยวางใจ สุดท้ายหนังเนี่ยก็จบลงด้วยภาพที่แอบบี้นั้นนั่งฮัมเพลงกล่อมเด็ก ซึ่งก็มีแค่แม่ของเธอและก็เคลลี่เท่านั้นที่รู้จัก แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับผมนะครับต้องบอกว่าตอนแรกของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะยืดเยื้อไปนิดหนึ่งนะครับแต่พอหนังนะครับมันเดินมาถึงช่วงกลางเรื่องหรือว่าท้ายเรื่องนะฮะความน่ากลัวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่ตรงนี้แหละซึ่งความจิตวิปริตของตัวละครนะครับก็ทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วตัวละครที่เราเห็นมาตลอดตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยก็คือ final boss ในตอนจบคือหนังมันหลอกคนดูนะครับตั้งแต่ต้นเรื่องเลยและพอหนังมาเฉลยในช่วงท้ายเนี่ยก็ถึงขั้น what the กันเลยทีเดียวเพราะไม่น่าเชื่อว่าลูกนะครับจะมีความรู้สึกรักไม่ใช่รักในพ่อลูกครับรักแบบชู้สาว กับพ่อตัวเองแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่มีทั้งความเป็น Supernatural Horror Horror Mystery แล้วก็บวกกับความเป็น Thriller เข้ามาด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวใช่ย่อยเลย และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 4.5 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 20%และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ